ผู้ชมครับล่าสุดร่างกฎหมายภาษีมรดกนั้นจะเลื่อนไปเข้าครม.เป็นสัปดาห์หน้าส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างและจะเกิดอะไรตามมาติดตามจากรายงานของคุณสุทธิวัฒน์หงส์ภูลพิพัฒน์นะครับ
ก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังเสนอเก็บภาษีรับมรดกอัตราเดียวเท่ากันหมดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินมรดกส่วนเกิน ห้าสิบ ล้าน แต่หลังกฤษฎีกาพิจารณาท่ามกลางเสียงคัดค้านจากคนรวย นักวิชาการและบางกลุ่มทำให้อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียงเพดานภาษี
ก็คือให้
สอดคล้องกับรัฐมนตรีคลังกล่าวว่า
ที่ยกเว้นก็คือตามภาษีรับให้แต่คนรับให้ก็
นอกจากภาษีรับมรดกที่จะเข้าครม.
เป็นลูกแค่นั้นเองใช่ไหม
แล้ว ยังเตรียมปรับปรุงประมวลรัษฎากรเรื่องภาษีการรับให้ทรัพย์สินแก่บุตรเก็บภาษีการรับให้
ให้หลานแค่นั้นเอง
ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับทรัพย์สินที่ยกให้ส่วนที่เกิน สิบ ล้านบาท จากเดิมไม่กำหนดให้เสียภาษี
ไอ้มรดกเขาเก็บไม่ใช่บาทแรก เขาเก็บจากเกินห้าสิบล้าน การรับให้เนี่ยถ้าเป็นลูกเขายกเว้นให้จากสิบล้านแค่นั้นเอง เพราะนั้นสิบเอ็ดล้านที่สิบเอ็ดต้องเสียแล้ว
แต่หลานก็ไม่ตีคะแต่ถ้าเกิดเขาให้ทุกปีปีละสิบล้านอ่ะทยอยให้อ่ะ
ก็เหมือนกันแหละถ้าลอยให้ก็ต้องก็ต้องเสียในสูตรนี้นับเป็นปีๆกัน
ในต่างประเทศ อิตาลีเก็บภาษีมรดกที่ สี่เปอร์เซ็นต์ อัตราคงที่ ส่วนเยอรมนีเก็บ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นขั้นบันได เพดานที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ไทยภาษีมรดกขั้นต่ำ ถือว่าต่ำกว่าหลายประเทศ หลายฝ่ายหวั่นพฤติกรรมการออมของคนเปลี่ยนไป เช่นโยกย้ายทรัพย์สินไปไว้ต่างประเทศ หรือสะสมทรัพย์สินที่ไม่ต้องขึ้นทะเบียน เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีมรดก หัวหน้าสาขาวิชากฎหมายภาษีนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ชี้ว่าตลาดทรัพย์สินที่ไม่ขึ้นทะเบียน
ก็รวมอยู่ในนั้นเลย
เช่นทองพระพระเครื่อง
เราจะเก็บพิเศษยังไงครับ
เพชร จะเติบโตมากกว่าเดิม มองเปลี่ยนอัตราภาษีมรดกครั้งนี้เพื่อสร้างการยอมรับ เสนอเก็บภาษีมรดกแบบขั้นบันได แทนการแยกประเภทการเก็บ เพราะซ้ำซ้อนทั้งในแง่การเก็บและแง่กฎหมาย ขณะที่ในต่างประเทศเก็บภาษีให้มรดกก่อนที่จะตายสูงกว่า ป้องกันการเลี่ยงภาษี
บางประเทศก็บอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ มรดกมัน ถูกเลี่ยงภาษีเนี่ย บางทีเขาก็เก็บ ภาษีการให้ก่อนตายนี่สูงกว่านะ จะได้ ไม่มายกให้ก่อนตายไง แล้วก็ไปเสียทีเดียวตอนได้รับมรดก โดยเฉพาะถ้าเก็บจากกองมรดกนะ ให้ตอน มีชีวิตอยู่นี่มันก็ทำให้ กลายเป็น ทรัพย์สินชิ้นเล็กๆเล็กๆทยอยออกไปใช่ไหม แต่ถ้าเก็บในรูปกองมรดกเนี่ยมันกองใหญ่ไง
ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเชื่อร่างกฎหมายอาจมีการปรับเปลี่ยนอีก ตอนเข้าสู่การพิจารณาของสนช ระบุหลักการภาษีมรดกจะทำให้เกิดความเท่าเทียม ไม่รังแกคนจน หรือคนรวยขนเงินไปต่างประเทศ ร่างกฎหมายภาษีรับมรดกที่มีกว่า สามสิบ มาตราเข้าสู่การพิจารณาก่อนส่งต่อไปยังสนช จะถูกปรับเปลี่ยนเนื้อหาดังเช่นที่ถูกปรับเปลี่ยนอัตราในชั้นกฤษฎีกาหรือไม่ จับตาอย่างใกล้ชิดสุทธิวัฒน์ หงส์พลพิพัฒน์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน